แม้ไม่มีใครรู้ แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
ฟ้าและดินไม่เห็น ไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคย
สวัสดีครับ องค์การสืบสวนการทุจริต โดยมี ดร.สุขอนันต์ วังสุนทร หรือ ดร.บ้านนอก เป็นประธานกรรมการบริหาร เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2564 องค์การสืบสวนการทุจริตภายใต้โครงการวัดยิ้ม FIO คลายปัญหาวัด ได้รับเรื่องร้องทุกข์ โดยมีคณะทำงานโครงการวัดยิ้มของ FIO และทีมงานของภาค 7 ได้ร่วมกันรับเรื่องร้องทุกข์จากวัดหนองปลาไหล อำเภอหนองปรือ และวัดสี่กั๊กราษฎร์บำรุง อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีเจ้าอาวาส ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ร่วมกันยื่นเรื่องร้องทุกข์กับองค์การสืบสวนการทุจริต ซึ่งวัดทั้งสองนั้นไม่มีเอกสารที่ดินมานานเกือบ 80 ปี เจ้าอาวาส นายก อบต. กำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำในหมู่บ้านในตำบล ต่างก็เดินเรื่องเพื่อขอเอกสารสิทธิ์มานานรุ่นต่อรุ่นแต่ไม่สำเร็จ องค์การสืบสวนการทุจริต รับเรื่องร้องทุกข์เสร็จก็จะประสานงานกับทางสำนักงานที่ดินจังหวัดกาญจนบุรี เป็นลำดับต่อไป องค์การสืบสวนการทุจริตที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก ขอบคุณครับ
นะ เดิมทีนั้น หลวงพ่อก็จะกล่าวเดิมเลย ว่ามันเป็นมาอย่างไง วัดหนองปลาไหลเนี่ย หลวงพ่อมาอยู่ทีหลังก็อาจจะไม่รู้บ้างอาจจะ ผู้ที่อยู่ก่อนก็อาจจะรู้ อย่างท่านกำนันนรกบ้างแล้วก็ ทางโยมประเสริฐ ผมบ้าง อันนี้เป็น ลูก
โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มี วันตาย